ดีค่ะทุกคนเรามาดูกันนะว่าพลังงานของคุณด้านใด ที่มาผลักดันให้ตัวคุณมีกำลังใจที่จะหาเงินนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าพลังงานด้านใดนะคะ ทุกคนย่อมมีกำลังใจ บางคนก็จากครอบครัว บางคนก็จากเพื่อน บางคนก็จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานด้านใดที่ทำให้คุณมีพลัง ที่จะ ลุกขึ้นมาสร้างตัวเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปยายค่ะ โอ้สวยงามมากเลย พลังของคุณเยอะมากเลยนะคะ พลัง ที่คุณได้รับคือพลังจากคนในครอบครัวเป็นหลักเลยค่ะ พลังใจทั้งพลัง ความรัก ความเมตตาจากผู้ใหญ่ทุกอย่างเลย แต่คุณก็ยังกังวลอยู่นะคะ ยังกังวลอยู่เพราะคุณเป็นคนขี้วิตกกังวลนิดนึงที่ว่าอยากจะดูแลทุกคน ให้ อยู่ดีมีสุข พลังงานที่เห็นมาตอนนี้คือคุณได้รับจากครอบครัวนะคะ ครอบครัวเป็นพลังให้คุณนะคะ ตัวคุณ ยังไม่พร้อมเลยที่แบบเหมือนกับว่ายังทุกอย่างยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย คุณจะคิดอยู่อย่างนี้เสมอ แต่จริงๆแล้ว คนในครอบครัว ช่วยคุณตลอด ช่วยชี้ ช่วยแนะ ช่วยแนะนำนะคะ พลังในครอบครัวคุณเนี่ยดีมากเลย ลองหันหน้าปรึกษาคนในครอบครัวดูนะคะ เขาพร้อมเสมอ ที่จะ ช่วยเหลือคุณทุกวิถีทางเลยนะคะ คนในครอบครัว คนใกล้ชิด คนที่ให้คำปรึกษาได้ ผู้ใหญ่อะให้คำปรึกษาคุณได้ตลอดนะคะ เพียงแต่ว่า ตัวคุณยังกังวล ว่ายังไม่ดีพอ ความยังไม่ดีพอนี่แหละค่ะ ทำให้คุณ กังวลที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ นี่คือไพ่สตาร์นะคะ คุณต้องคิดและลุกขึ้นมาเริ่มอะไรใหม่ๆ ได้เลยค่ะ พลังในครอบครัวของคุณเป็นแรงสนับสนุนคุณ ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ ทุกคนพร้อมที่จะ support คุณนะคะ คนในครอบครัว คุณ ยังวิตกกังวลน่ะ คือยังวิตกกังวลเกี่ยวกับทุกเรื่องที่คุณอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะคะ ยายก็ขออวยพร ให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ลองหันหน้าเข้าคุยกันนะคะ คนในครอบครัวของคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนี่คือหกดาบนี่คือว่า ทุกคนพร้อมที่จะลงเรือลำเดียวกับคุณเลยนะคะ ขอให้คุณหันหน้าเข้าหาและปรึกษากันค่ะ บางที อะไรที่เรา คิดอยู่ในใจ บางทีคิดคนเดียว บางทีมันก็ตันนะคะ เราลองหันหน้าเข้าปรึกษาแฟนนะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่ในครอบครัวปรึกษากันค่ะผิด เนี่ย คนในครอบครัวคุณ10ถ้วยนี่คนในครอบครัวคุณ 100% เลยค่ะ 100% ที่จะพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคุณ เนี่ยผู้ใหญ่ พร้อมที่จะให้คำปรึกษาคุณนะคะ แล้วเขาพร้อมที่จะลงเรือลำเดียวกับคุณนะคะ พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณเลยค่ะ ปักดาบรอบเรือเลยคือ ขอให้หันหน้าไปปรึกษากันนะคะ ขอให้คุณ โชคดีนะคะ การเงินของคุณ มีสิทธิ์เจริญรุ่งเรืองได้ เพราะ ผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัว ช่วย support คุณนะคะ นี่เขาหนุนคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เริ่มเถอะค่ะ เริ่มได้ไพ่ The Star ก็เกิดขึ้น คุณลงลำเรือลำเดียวกันแล้ว ขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะ ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ช่วยกันทำ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไป ด้วยดีนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปยายนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยายนะคะ เป็นพลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ